ก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น room ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ผมมีงบอยู่200คูปองนั่นเองนะครับผมนะก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเป็นกิจกรรมสุ่มอีกแล้วนะครับผมไม่เคยพลาดนะกิจกรรมสุ่มกล่องเนี่ยผมบอกเลย <laughs> แล้วโดยเฉพาะแบบว่าไอ้กล่องที่แบบว่าเป็นแค่1คูปองผมบอกเลยผมไม่เคยพลาดจริงนะซึ่งนี่นะครับวันนี้จะมีเรียวมะนะครับผมนะฮะแล้วก็ ทิลินะครับแล้วก็เอเลนดอร์นะฮะตีมี่นะครับแล้วก็ซาต้านั่นเองนะครับผมนะแต่ละ skin น่าจะแพงนะไม่รู้อะดูดิมันโคตรอลังการนะครับผมนะกล่อง skin ฮีโร่5ตำแหน่งนั่นเองนะครับผมนะก็โอกาสคือโอกาสได้น้อยแบบได้น้อยมากเลยโอกาสได้ skin นะ 0.25% นะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบไปไล่ดู skin แป๊บนึงว่าราคามันเท่าไหร่กันนะครับผมนะโอเคตัวแรกนะคือเรียวมะนะครับผม เฮ้ยไม่อ๋อมันรับได้ในกิจกรรมมาทุกคนเฮ้ยแต่ skin นี้มันเท่นะเนี่ยทำไม่เล่นไป APL ด้วยนะครับผมนะฮะมันมาจากอะไรงานแข่งเหรอ โอเคอาทิลินะครับนะ710คูปองนะครับผมนะฮะเอ้ยแพงอยู่ทำเล่นไป เล่นดอนนะครับผมนะรับได้จากกิจกรรมเท่านั้นนะครับผมนะฮะนี่เป็น skin ผึ้งนะครับผมนะ ตีมี่ก็รับได้จากกิจกรรมเท่านั้นเหมือนกันนะครับผมนะฮะระดับ limited นะครับผมนะ ซาต้าก็รับได้จากกิจกรรมเท่านั้นว่ะเอาง่ายคือแบบได้ skin ไหนก็น่าจะคุ้มแล้วป่ะนะครับผมนะทีนี้ก็710คูปองเลยนะครับผมนะให้ได้มาโอเคนะเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะทำการสุ่มแบบเหมือนเดิมนะผมครั้ง100กล่องแรกนะผมจะเปิดทีเดียว100กล่องนะครับนะแล้ว100กล่องหลังนะครับผมก็จะเปิดทีละกล่อง2กล่องนั่นเองนะครับผมแล้วมาดูกันดีกว่าว่าเปอร์เซ็นต์มันจะได้เยอะหรือเปล่านะคือผมเปิด100กล่องเนี่ยคือได้มาหลายคลิปแล้วนะเอาจริงว่าแบบ100กล่องรวดนะครับผมนะเดี๋ยวดูคลิปนี้ผมจะได้หรือเปล่านะครับผมนะซึ่งผมจะเปิด100กล่องเลยนะครับนะแบบรวดเลยนะเอาไปดูกันดีกว่าว่าผมจะได้หรือเปล่านะโอกาสได้ skin นะ 0.25% นั่นเองนะครับผมนะก็เปิดเลยไม่ต้องทำเพลงฮะเอ้า เป็นอย่างเงี้ยอีกอะอะไรวะ เดี๋ยวมันสักพักมันจะให้ผม login ใหม่ อ่ะเนี่ยเห็นปะเป็นไรวะ เนี่ยดูดิ ให้ผมเป็นอย่างนี้อ่ะใครเป็นบ้างคอมเมนต์บอกผมทีนะอันนี้ใครเป็นบ้างวะ เนี่ยแล้วผมก็ซื้อได้แล้วรอบนี้โอเคเรามาเปิดใหม่อีกรอบนะครับวันนั้น100กล่อง ไปจัดไป มาดิ มาดิ สักทีเถอะเฮ้ยเนี่ยเห็นปะได้อีกแล้วเอ้ยได้ตีมี่วะทุกคนเชี่ยผมไม่เคยเล่นเลยที่ตัวตีมี่ <laughs> ผมยังไม่เคยนะครับได้2 skin ใน100กล่องเลยนะครับผมนะเรามาดูดีกว่าว่าผมจะได้หรือเปล่าซึ่งผมได้100กล่องเนี่ยเปิด100กล่องแล้วได้ skin นี่คือแบบ 3-4 คลิปแล้วนะผมแนะนำถ้าจะเปิดนะผมแนะนำให้เปิด100กล่องรวดเดียวเลยดีกว่านะฮะอันนี้ ได้ตีมี่แค่ตัวเดียวอ่ะทุกคนนะแล้วกับ800เพชรนะครับผมนะ โอเคนะเรามาเฮ้ยใครเนี่ย <laughs> ลบอีสานอะไรวะดิ โอเคนะครับผมนะก็เรามาเปิด100กล่องเอ้ยผมขอเปิด21กล่องรวดดีกว่านะเผื่อมันจะได้ โอเคฮะเพราะว่ามีเศษอยู่21นะครับผมนะเปิดเลย รวดเลยปะ เฮ้ยถ้าได้อีกแล้วก็เฮ้ยโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปิดทีละกล่องเหมือนเดิมนะครับผมในนี้ ผมว่าผมเปลี่ยนสูตรบ้างดีกว่าวะรอบนั้นผมเปิด สูตรเดิมเลยออกมา ได้รับเร็วๆนี้โอเค นี่ โอเค5กล่องนะครับผมนะ ขอสัก2 skin วะ คลิปนี้ เปิดทีละ5กล่องเลยนะผมว่าขี้เกียจนับละ โอ้โหเกลือ เหลือตั้ง90ไหมอย่าเพิ่งเดินสรุป โอ้โห โอ้โหแม่ง80กล่องฮะ ขออีกสักหนึ่ง skin เอาจริงว่า skin อะไรก็ได้เอาจริงผมอยากได้เรียวม้ามากกว่านะ <laughs> ไม่ก็แครี่อ่ะ แม่งตีมี่มาเฉยเลยแม่งเอ้ยแต่ก็ได้ก็ดีแล้วทุกคน โอ้โห เพชรนี่คือผมไป18,000แล้วทุกคนคือแบบหลักฐานความเกลือฮะ ไอดีนี้ โหเพชรขึ้น เนี่ยตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ19,000นะครับผมเนี่ยเราเปิดดูถ้ามันเพชรเด้งก็ เฮ้ยเพชรไม่เด้งว่ะ มีสิทธิ์ปะเนี่ย โอ้โหเพชรเด้งอยู่นี่หว่าเมื่อกี้ผมไม่เห็นมันเด้งวะ อ๋อ มันเด้งนิดเดียว เพชรเด้ง โอ้โห โอเคฮะเหลือ55กล่องครับผม โอ้เพชรเด้งอีกละ เออเพชรเด้งเงี้ย น่าจะได้ลำบากว่ะจริงๆวะ ไม่น่าจะได้ว่ะ คือเปิดทีละกล่องแบบโอกาสได้น้อยจัดเลยอ่ะ มันไม่ใช่ทีละกล่องทีละ5นะฮะ ต้องแบบเปิดทีแบบทีละเยอะๆเลยนะ100กล่องอะไรเงี้ย นี่ขนาดเปิดทีละ5กล่องอะนี่ โอ้โห เจ๊งครับผม100กล่องนี้เจ๊ง โอ้โห มาดิขออีกสัก skin นึงคุ้มๆหน่อยคลิปนี้25กล่องสุดท้ายครับผม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ขายเฮียเกือบ เฮ้ยขอละ ขอคุ้มๆหน่อย โอ้โหแม่งไม่โหดเลยวะ15กล่องสุดท้ายฮะ โอ้โห10กล่องสุดท้ายครับผม ไม่น่าได้ว่ะ คือ 3-4 คลิปแล้วคือเปิดอย่างเงี้ยแม่งไม่เคยได้ทุกคนแต่ถ้าเปิดแบบ เทียร์ละกล่องคือได้มา 3-4 คลิปแล้วทุกคนถ้าจะเปิดนะผมแนะนำนะครับหลังจากที่ผมวิจัยมานะครับนะ 3-4-5 คลิปเนี่ยคือเปิดเทียร์ละกล่องมีโอกาสได้เยอะกว่านะครับผมนะอย่างที่เห็นเลยโอ้โหแม่ง ไม่ได้เลยว่ะทุกคนโอเคไปดู skin ตีมี่กันดีกว่าผมว่า skin ตีมี่คุ้นๆมันเหมือนจะแจกเปล่าวะ มัน skin แจกป่ะ skin ตีมี่อ่ะ ใช่ไหมไอ้เหี้ยโดนหลอกขายแล้วเนี่ยกูคุ้มไหมเนี่ย ไม่ใช่ skin นี้ มัน skin แจกว่า skin นี้ใครรู้คอมเมนต์มาทีนะครับแต่ผมคุ้นๆว่าเหมือนมันเหมือน skin แจกอะ skin ตรุษจีนป่ะเหมือน skin แก๊กอะ ใช่ป่าวะ โอเคนะมาสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะแต่ <laughs> ผมว่าได้เป็น skin แจกกว่า skin นี้เหมือนคุ้นๆนะ โอเคฮะไอ้ที่เหมือนโดเรมอนเลยวะ ดูดิตัวกลมๆอย่างงี้ โอเคก็ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะก็อย่างที่ผมบอกนะถ้าอยากจะสุ่มนะผมก็แนะนำให้สุ่มทีละ100กล่องนะครับมีโอกาสได้ skin มากกว่าทีละเปิดทีละกล่อง2กล่องแน่นอนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ bye ผม